สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สรุปเที่ยงคืน 24 กุมภาพันธ์ 66 ครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 1 มีนาคม 2566 ใช้บัตรเก่าเงินเข้าบัตรเท่าเดิมกับเดือนกุมภานะครับ ส่วนเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับ 1. ผลลงทะเบียนรอบใหม่ สื่อลงข่าวว่ามีผู้ผ่านได้รับสิทธิ์ 14.5 ล้านคนนะครับเศษไม่ผ่านกว่า 5 ล้านนะครับ โดยมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 22 ล้านเศษ ข้อมูลผู้ลงทะเบียนลงข้อมูลไม่ครบถ้วน 1.2 ล้าน ไม่ได้เอามาพิจารณานะครับทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็อีก 1 ล้านเศษข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ก็ทำให้สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ก็ไม่ได้เอามาพิจารณาให้ได้รับสิทธิ์ สรุปแล้วลงทะเบียน 22 ล้านเศษก็หายไป 2 ล้านไม่ได้เอามาพิจารณา ก็เสียสิทธิ์ไปเฉยๆกลุ่มนั้นนะครับ ด้วยเหตุผู้ลงทะเบียนลงข้อมูลไม่ครบล้าน 1.2 ล้านนะครับ 1.2 ล้าน แล้วก็ข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็ถือว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อีก 1 ล้าน หายไปเฉยๆไม่ได้รับการพิจารณา 2 ล้านนะครับ ก็จะเหลือผู้ลงทะเบียนรับผู้ลงทะเบียนสถานะสมบูรณ์ทั้งหมด 19 ล้าน ใน 19 ล้านคนนี่เขาเอาไปส่งตรวจสอบคุณสมบัติกับ 46 หน่วยงาน ตรวจสอบเกณฑ์ว่าผ่านการพิจารณาหรือไม่ผ่าน ก็ปรากฏว่าผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์ 14.5 ล้านเศษๆแล้วก็ไม่ผ่าน 5 ล้านนะครับ ซึ่ง 14.5 ล้านไม่ผ่าน 5 ล้านเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นใคร ต้องได้ตรวจผลก่อนจึงจะทราบว่าเป็นใครนะครับ การตรวจผลจะมีการเปิดระบบให้ตรวจทางเว็บไซต์ ผู้ลงทะเบียนที่เคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วและสถานะสมบูรณ์นั้น ก็จะกดเข้าตรวจ ก็จะทราบผลช่องทางที่ 1 ช่องทางที่ 2 ถือบัตรประจำตัวประชาชนไปให้หน่วยรับลงทะเบียนเขาตรวจให้ธนาคารธกสออมสินกรุงไทยตรวจได้ที่ว่าการอำเภอตรวจได้สำนักงานคลังจังหวัดตรวจได้ตรวจที่ไหนก็ได้ โดยเราไม่ต้องตรวจเองถือบัตรไปให้ตรวจก็ตรวจได้ ช่องทางที่ 3 ระบบโทรศัพท์อัตโนมัติจะนำมาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับ ซึ่งการตรวจผลลงทะเบียนนะครับ จะตรวจหลังประชุมครม.คือจะมีการนำเสนอผลการดำเนินงานลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อมูลต่างๆ โดยกระทรวงการคลังจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ 28 กุมภาพันธ์ 66 หลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว 28 กุมภาพันธ์ 66 คาดว่าตรวจผลได้เร็วที่สุด 1 มีนาคม 66 เปิดระบบให้ตรวจผล แต่ว่าถ้าเปิดช้ากว่านั้นก็ไม่น่าจะช้ากว่าวันที่ 1 มีนามากนักนะครับ อาจจะวัน 2 วัน แต่ว่ามีสื่อลงข่าวแล้วว่า 1 มีนาเลยอ้าวรอดูว่าจะเป็นไปตามนั้นไหม ก็เปิดระบบให้ตรวจผลวันที่ 1 มีนาครับ แล้วก็ถ้าตรวจผลแล้ว ใครเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ ก็คือเป็นกลุ่มใน 14.5 ล้านนี่แหละ ตรวจเข้าไปแล้วเจอว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นี่ก็จะต้องยืนยันตัวตนภายในไม่เกิน 30 วันนับจากวันประกาศผล โดยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ แล้ว คนที่ยืนยันตัวตนเสร็จ ภายใน 30 วันเสร็จนะ ก็เริ่มใช้สิทธิ์ใหม่เขาบอก 1 เมษายน 66 นะครับ ส่วนผู้ไม่ได้รับสิทธิ์ตรวจผลแล้ว ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน 60 วันนับจากวันประกาศผลยื่นอุทธรณ์ที่ธนาคารกรุงไทย ถ้ายื่นแล้วจะทราบผลพฤษภาคม 66 นะครับ และหาก ยื่นอุทธรณ์แล้วได้รับสิทธิ์ ก็จะมีการให้สิทธิ์ย้อนหลัง ให้สิทธิ์ย้อนหลังหมายความว่า สมมติคนที่ได้รับสิทธิ์เขาใช้สิทธิ์ไปแล้วตั้งแต่ 1 เมษายน 66 แต่กลุ่มนี้ทราบผลพฤษภา เวลาได้สิทธิ์ก็จะมีการเติมเงินย้อนหลังให้ตั้งแต่ 1 เมษาเหมือนกับคนที่ได้รับสิทธิ์ไปก่อนหน้านั้นทำนองนี้นะครับ ยังมีรายละเอียดต่างๆที่จะข่าวตามมาเป็นระยะระยะ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ต้องติดตามข่าวเรื่องสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในวันที่ 28 น่าสนใจมาก เพราะว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรี หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ คงมีรายละเอียดเพิ่มเติมชนิดชัดเจน เพราะว่าโฆษกรัฐบาลก็จะออกมาแถลงข่าว เปิดให้ตรวจผลวันที่ 1 มีนาจริงหรือไม่หรือวันไหนก็จะเพิ่มเติมมาในวันนั้นแหละ และก็ วิธีการตรวจผลทางเว็บไซต์จะทำยังไง ก็จะมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะ เราก็จะติดตามข่าวเหล่านั้นมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ การตรวจเว็บไซต์ตรวจยังไง นะครับ ยังมีรายละเอียดที่ยังรอฟังข่าวจากภาครัฐ และนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นระยะระยะนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ